ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะไอ้นะไอ้ไปเหรอ
ครับลุง
โอ้มึงเหมือนกันจัดอ่ะไอ้เหี้ยแยกไม่ออกเลยว่าใครเป็นใครอ่ะ
จริงครับผมให้พี่ไนท์ไปเปลี่ยนทรงผมแล้วครับแต่เขาไม่ยอมเปลี่ยนครับ
อ้าวได้
ใช่ครับ
แป๊บนึง
ใช่ครับ
มึงเรียกมันมาดิ
แต่พี่ไนท์เขาบอกว่าเขาโดนล่าค่าหัวครับลุงก่อนนี้เขาเลยเปลี่ยนไม่ทัน
มึงเรียกมันมาดิ
ครับคู่กรณีเลยครับนี่สองคนนี้ คู่กรณีเลยครับ เขาอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดแต่เขาเป็นดวงวิญญาณไง คล้ายๆสัมภเวสีครับ เป็นสัมภเวสีมาจากจีนตอนใต้ด้วย มันมาจากจีนตอนใต้ด้วย
ไปไป รับจ่ายพี่
มันคือใครอ่ะเต๋
พี่ไนท์พี่ไนท์อยู่ไหมพี่พี่ไนท์
ใครนะ
ไอออน
ใช่หรอ
ใช่
อันนี้มันใส่ชุด เจ เค หรออ๋อไอออนหรอ ไอ้เชี่ยกูคิดว่ามันตายออกแก๊งไปได้สัตว์ จำมันไม่ค่อยได้ละ
ยังไม่ตายครับลุง
ไอ้แหลมมาเร็วดิ
มาแล้วมาแล้ว
นี่
เฮ้ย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 เหี้ยนี่
โอ้ยแก่แล้วยิงไม่โดนแล้วเมื่อกี้
ดูดิ
สามนัดอะคิดว่าไงอะ
เออไอ้เหี้ยการช่วย แอล อี เอ็ม ได้ไว้สัส
แอล อี เอ็ม นะ หลงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างนอกละไม่สวยละแต่ข้างในละเป็นละท้อโอ้ยคนลุกคุยกันแล้วคนคุยกัน
น้อยใจจริงครับลุงคนอื่นไม่เรียกผมแล้วมันเรียกไนท์หมดเลย
อ่าใช่กูก็กูกูก็เรียกไอ้ไนท์เหมือนกันเพราะหน้ามึงเหมือนกันคือหน้ามันเหมือนมึงใช่กูช่วยไอ้ไนท์ เอางี้กูให้ให้มึง
มันหน้าเหมือนมึงจริงเว้ย
กูให้มึงคัดลอกไปเปลี่ยนทรงผมให้มันเลย เนี่ยดูดิ ไอ้มึงคุยวันนี้
โอ้โหดูดิ
เอาเนี่ยเหมือนกันเด้เลยดูดิ
ไอ้เหี้ย และยี่ลิง
ยังไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้ปลายหน้าเหมือนมึงจัดเลยลิงอ่ะดูดิ
เอายังไงเนี่ยสองคนมึงเนี่ยนอกนั้นพวกกูจะจำมันไม่ได้เลยนะตัวตนมันจะหายไปเลยนะ
เดี๋ยวไหนอาจจะเปลี่ยนสีผมครับลุง
เป็นสีอะไรอ่ะ
ไม่ไม่สีดำก็สีฟ้าครับลุงไม่ก็สีเขียว
แล้วทำไมมึงถึงเปลี่ยนอ่ะ
เออก็ก็ไปเมื่อก่อนนะไงครับลุงเดี๋ยวไหนก็เปลี่ยน
เย้ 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 ก็เปลี่ยนมึงไม่เปลี่ยนทรงผมป่ะทรงผมมัน
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วครับลุงเดี๋ยวเอ้ยเมื่อวานนี้นายเปลี่ยนมาแล้วครับลุงเป็นทรงจุก
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็โดนตลอประกาศหมายจับครับลุงเลยต้องกลับมาทรงเดิมครับลุง
อืม
ใช่ครับใช่
หลุดจัดไอ้เหี้ย และยี่นี่ชอบแต่งตัวหลุดนายนายอ่ะมันไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวฟัง
อืม อันนี้ทรงผมนี่มึงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะ
เออใช่ครับลุงใช่ครับตั้งแต่เซเว่นเยียเลยครับลุง
อือฮึ แล้วสีผมที่เคยใช้คือสีนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับลุงไม่เคยเปลี่ยนเลยครับลุง
อืม แต่คนก็ไม่ได้จะจำมันจำการแต่งตัวก็จำได้นะแต่ตอนนี้ก็จำไม่ได้นะเอาจริงๆอ่ะ
ได้ได้ครับลุง
เอางี้ดีกว่าไหม
ไม่เป็นไร
เหมือนกัน
ไม่เป็นไรไนท์ใช้ไปเลย
เอาเป็นแบบว่ามึงไปหากางเกงที่มันแบบดูเอกลักษณ์อะว่าเป็นมึงดีกว่าไหมมันจะได้แยกกันออกแบบหน้าตาก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ได้ครับได้ในมีชุดต้นยังไงครับลุงที่นายชอบใส่อยู่
อ่ะลองไปใส่มาดิ
ได้ได้ครับเดี๋ยวไปใส่เรามาหาลุงครับลุง
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆเลย
ไอ้ไอ้เนี่ยมันมีผ้าที่พี่แนะนำให้มันมีผ้าลูกเสืออยู่อ่ะที่มันไว้ผูกตรงแขนนะข้างซ้ายอ่ะ
เออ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 
ได้ได้
แยกออกเลยมันจะเป็นผ้าแดงๆที่ไอ้เนิร์ดมันใส่อ่ะ
เออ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 
ได้ครับได้ไหนไปใส่ผ้า
รู้รู้เลยอะไรคือรู้
มันก็ใส่เบฟนะเฮียแต่ก็แยกไม่ออกนะบางทีอะใส่หมวกไหมหูกระตรงกระต่ายไหมหูกระต่ายอย่างเงี้ยหูกระต่ายแบ๊วๆหน่อย
มีอยู่มีอยู่ครับลุงมีเซฟชุดอยู่ครับลุงเดี๋ยวไหนไปเอาที่บ้านนะครับลุง
หูกระต่ายที่เป็นแฟชั่นนะ
ไม่ไม่มีไม่มีครับลุงมีแฟชั่นอันนี้แล้วก็
แป๊บเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งอ่ะเลขอะไร
โอ้ในเลขหนึ่งหนึ่งหกสองครับลุง
อ่าไปใส่เลยอันนี้แหละไม่เหมือนใครแน่นอน
ได้ได้ได้ครับลุงได้
อ่าทุกคนจะจำได้แล้วนะนี่คือไอ้ไนท์
แทบไม่เห็นหน้าเลย
เหี้ยเหี้ย
หน้าแทบไม่เห็นเลยเยอะ
เฮ้ยดีซีมาแล้วนี่ดีซีมาแล้วนี่
อะไรวะ
อ่าแต่เมื่อเมื่อกี้เขาก็ทำประมาณนั้นแหละแต่คือเขาจะเอาใส่รถก่อนไงเพราะว่าในรถมันมีศพอยู่
คือผมผมแจ้งผิดพลาดเองก็คือตอนนี้กฎที่มันเป็นก็คือถ้าเกิดว่าหน่วยงานอุ้มอยู่แล้วเปิดฮาคิหมายถึงว่าอุ้มก่อนนะครับอุ้มก่อนที่จะเปิดฮาคิอ่ะพอเปิดฮาคิปุ๊บก็ให้ทุกคนอ่ะวิ่งออกส่วนที่อุ้มอยู่ก็วิ่งออกไปด้วยนั่นแหละครับไม่ไม่ไม่ต้องปล่อยแต่ว่าห้ามอุ้มเพิ่มหรือว่าอะไรแล้ว
แต่เขาอุ้มไม่หยุดเลยนะคุณหมอคนเนี้ย
ถ้าเกิดว่าเปิดฮาคิแล้ว
อะไรเอาดิใส่ก็ได้อะ
แล้วอุ้มอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยผิดครับแต่ว่าถ้าอุ้มก่อนแล้วเปิดแล้วก็วิ่งออกอันเนี้ยไม่ผิด
ขอบคุณครับ
เปิดแล้วอุ้มต่อปะเนี่ยคนเนี้ย
ถ้าเปิดแล้วอุ้มต่ออันนั้นนะผิด
คือของผมเห็นอ่ะคือเขาอุ้มก่อนที่
ไม่ใช่ครับอันนั้นคนอันนั้นคนแรกครับคุณตำรวจ ผมยืนอยู่ชั้นสองกระจกตรงเนี้ย แล้วผมมองลงมาตรงกำแพงอะไอ้ตรงข้างล่างอะ
มึงใส่ยังอะกูไม่เห็นมึงใส่เลย
เออมันมันมันกดใส่ไม่ได้ครับลุงมันกดได้แต่กีฟครับลุง
ก็
เอามาเลยเอามาเลย
ถ้าหมออุ้มอยู่
ลุงเรียกอะไรครับ
ก่อนที่จะเปิดนะครับ ก็อุ้มออกไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเปิด
เจ็ดแปดห้า
แล้วหมอไม่มีสิทธิ์จะอุ้มแล้วครับ
นี่ครับลุง
แสดงว่าหมัดไฟใช้ไม่ได้
ต้องวิ่งออกอย่างเดียว
โดนปรับออกไปแล้ว เนี่ยมีแมวด้วยมึงไม่มีแฟชั่นมึงแมวเหรอ
ไม่ไม่มีเลยครับลุงไหนมีแค่หนึ่ง
อ่ะ
มีอันเนี้ยครับลุงแต่นี้ก็เหมือนไป
อ่ะกูให้แมวดำก็ได้
ขอขอขอบคุณครับลุง
เห็นใช่ไหม
ไอ้ตีขยายความเหรอ
เขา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 พูด
เป็นไงบ้างพี่ได้ที่เท่าไหร่พี่อ๋อ
เขาพูดจริงๆแล้ว
ได้ที่เท่าไหร่ครับพี่อ๋อ
เออ
ไม่เออเอางี้อย่างงี้ถ้าถ้าเป็นถ้ามุมผมนะมุมมุมตำรวจนะ
โอเค
สิ่งที่ผมเห็นคือผมมา
รับแล้ว
ตั้งนานแล้วแหละที่บ้านนะแล้วหมอเขาอุ้มสองศพแรก
คนแรปอะไอ้อะ
บนมืออุ้ม
ไม่ใช่
สองศพแรกบนมือแล้วไปไปใส่รถครับ
ครับ เขาอุ้มทีละคนครับ คุณตำรวจ
ไม่สองศพแรกเขาอุ้มอุ้มพร้อมกันครับผม คือ
แล้วเขาก็อุ้มต่อเลยไง ก็ผม
ถอดหมวกออกเลยแล้วมึงก็ใส่แมวแทน
ยืน
ได้ครับลุง
เอาหมวกมาเจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
คุณไปดูหลังรถ
ถอดก่อนแล้วก็เอามา เอออันนี้จำไม่ได้ละ
ใช่แล้วเขาก็วิ่งเข้ามาอุ้มอีกศพหนึ่งแล้ว เจ เค
จำไม่ได้ก็เฮียแล้วเบื่อกันจัด
เถียงทำไมอันนี้คือผมไปเห็นจริงๆไง ผมก็เลยพูด คือเห็นกันอย่างเยอะเลยครับ ผมยืนผมก็บอกอยู่ผมยืนอยู่ชั้นสองอะ
พี่อ๋อบอกว่าได้ที่เท่าไหร่นะแล้วรู้ตัวได้ที่เท่าไหร่นะ
หมอเย็นเย็น
ที่สองอีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะไม่จะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ยพี่
ทีนี้
และแล้วอันนั้นคือคือคือไฟเสร็จแล้วใช่ไหมครับตอนหมออุ้มอะ
ไม่
เปลี่ยนเครื่องไปแล้วนะ
หมายถึงว่าตอนแรกอะตอนแรกผมอยู่กับตำรวจคนนี้สองคนในบ้าน คือไฟไฟเสร็จแล้วแหละแล้วก็อีกคนนึงยังรอดอยู่ น่าจะใครนะที่รอด
รอดอยู่มันก็เท่ากับว่ายังไม่เสร็จหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับแต่เขาวิ่งออกมาเขาบุกบุกบ้านไง
ไม่ เขาออกจาก เออ
แล้วผมมามาอันนี้ก่อนระงับก่อน
ผมโม่ก็แจ้งบุกรุก
อ่าฮะ แล้วหมอก็อุ้มใส่ท้ายรถสองคน อุ้มสแต็กสองแล้วก็มาใส่ท้ายรถ แล้วก็วิ่งสวนเข้าไปอุ้มอีกหนึ่งแล้ว เจ เค เขาวิ่งสวน
เฮ้ยรองเท้าเฮ้ยรองเท้ามาจากไหนอ่ะ
เข้ามาพอดี อันนี้สิ่งที่ผมเห็นนะ
อุ้ยปีกทำไมกูไม่มีไว้กับพริบกระพริบเนี่ยอ๋อกระเป๋า
อ๋อไอ้ที่ยิงกันยิงผมยิงเอง